พวกเรากับ
เรียน
หลาม
วันนี้เราจะมาฝึกเป็นนินจาสุดหล่อเท่กันนะ
เย้
เอ้ย
อย่าหายอย่าหอยโอ้ยโอ้ยโดดได้สองทีแบบนี้ด้วยว้าว
นี่ กระโดด นี่ ใช่โคตรเท้่นินจานี่ที่มันซุบซิบซุบซิบไม่ให้คนอื่นรู้หรือเปล่า
โอ
นั่นมันนินทาแหว
ว้าย
โหหามากมุงนี้
โอ้ฮะ
โอ้ยมุกอะไรของนายเนี่ยเอเลี่ยนไม่ฮาเลยสักนิด
อันไหนนายลองเล่นมุกฮาๆของนายดูดี
นินจาที่มันเป็นเรื่องราวป่ะ
นินจาอะไรวะ
เออนั่นนินจาอะไรวะ
ไอ้นั่นมันนิทาน
นี่หาเลยใช่ไหมนี่
นี่มันไม่ฮาตรงไหนเนี่ยนิทานเลยนะเว้ย
โอ้ย
โอ้ไปฝึกกันเถอะไหมเอาล่ะทุกคนครับวันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่เราจะต้องฝึกเป็นนินจานะครับทุกคนครับซึ่งวิธีการเล่นก็คือเออคลิกคลิกคลิกแบบเดิมเลยทุกคนครับตามแนว simulator นะเออ
นั่นนายทำท่าอะไรของนายเนี่ย
เอสเอสเอส
เออนี่คือท่าการฝึกเป็นนินจาใช่ไหมนี่
<laughs> เหมือนแอโรบิกเลยนี่โอ้ยคอเคล็ดคอเคล็ด
แบบเดิมนะคือถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมแบบนี้เราจะเติม auto click นะทุกคนครับมาดูซิว่าเข้ากลุ่มหรือต้องเติมต้องเติม
เ
<laughs>
ร้อยสี่สิบเก้า Robux นะทุกคนครับเติมไปเลยละกันนะ
รู้สึกหายปวดไหล่เลยเอ
ว้าย
อ
ฉันว่าปวดมากกว่าเดิมนะเนี่ยทำแบบนี้
เออ
นี่เจ้ากบเจ้าเลี่ยนดูดูกระโดดฝึกอาจารย์อาจื้ออาจา
เออ โอ้
รย์
เราลองดูด้านขวานี่นะเมนูตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีให้เรา rebirth ใช่ไหมลองกดดูดิทุกคนสิบ rebirth นะคะวันนี้อ่ะเรากดดูดิเราก็จะได้ gem มานะคะผมตรงนี้และ gem เราเอาไปทำอะไรวะลองเดินดูดิสำรวจดูรอบๆดูอันนี้คืออะไรนี่ ไออันนี้คือที่ใส่โค้ดนะเออพวกนายเขามีโค้ดให้เราใส่ด้วยนะเว้ยเอาโค้ดมาใส่เร็ว
เออ เฮ้ย
ได้เลย
โค้ดคืออะไรอ่ะ
นี่โค้ดนี่ ทู เค Lights นี่นะใส่มาเลยนี่เราจะได้เป็นคูณสอง Super Lucky Boost
ว้าว
โอ้โห
และก็มีถ้วยตรงนี้คืออะไร อ๋อเป็นเหมือน quest นะทุกคนครับ achievement ตรงนี้โอเคกดรับตรงนี้ได้เอาล่ะนี่คืออะไรเนี่ยทุกคนครับว่าเหมือนจะมีเป้าอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ ไม่
เฮ้ย
ไม่เหมือนเอา gem มาใช้เลยตรงนี้ดูดิ
เฮ้ย
gem รถไว้
เฮ้ยดูเหมือนเราจะฝึกปลาดาวกระจายนะเนี่ย
แล้วเราก็ได้ค่านี่มาทุกคนครับเป็นอะไรนินจัตสึอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อกี้ทำให้เราแบบว่ามีพลังมากขึ้นนี่ไงต่อยทีนึงก็จะบวกสี่สิบ
ว้าว
เออเออ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำกายภาพบำบัด
อะไรลิ้นเป็นอะไรฮะ
เออเล่นเป็นไรนี่
<laughs>
ขอแก้ใหม่ขอแก้ใหม่ฉันจะพูดว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการทำกายภาพบำบัดเว้ย
เอ และนี่ก็จะเป็นเอ่ออ๋อนี่คือเข้ากลุ่มก็จะรับรางวัลตรงนี้ได้ส่วนนี้ก็จะเป็นบอร์ดของคนแข็งแกร่งนะเว้ย
เออเออ
เฮ้ย เห็นดูคนแข็งแกร่งดี
นี่พวกนายดูคนนี้คือคนที่เปย์เยอะที่สุดนะใช้ Robux เยอะสุดคือหนึ่งหมื่น Robux เลยล่ะนี่
โอ้โห
โอ้ยรวยจังเลยดูการแต่งตัวการแต่งผมก็รู้แล้วว่ารวย
แต่นายลองมาดูคนนี้สิ
ไอ้อันนี้คือเล่นนานที่สุดทุกคนครับสิบวันเหลือเนี่ยคนเนี้ย มาแล้วมาดูคนนี้อ๋อคนเดิมคนนี้มีพลังเยอะสุดทุกคนครับเปย์เยอะสุดก็เทพเยอะสุดนะอันนี้
เดี๋ยวต่อไปอันดับหนึ่งก็กลายเป็นของฉันละล่ะ
ชาติไหนวะ
เออชาติไหนนี่
เอาล่ะเราก็จะเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็กด rebirth ตรงนี้ได้สะสม rebirth ทุกคนแล้วก็ทำการเอาเพชรมาใส่ตรงนี้วิธีเล่นก็ประมาณนี้นะ นี่นินจิสึก็จะเพิ่มขึ้นทุกคนแบบนี้ตับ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 สัตว์เลี้ยงขอดูซิอันนี้ใช้อะไรนี่ใช้อะไรในการซื้ออ๋อใช้เพชรในการซื้อทุกคนครับอันนี้อันนี้ใช้ Robux ในการซื้อแล้วก็อันนี้ใช้เพชรแปดร้อยในการซื้อตรงนี้ก็มีเป็น travel ด้วยมาแป๊บนึงนะขอมาดู travel ก่อน
ไม่มีโลกอื่นด้วยอ่ะ
โอ้ใช้แสนเพชรเว้ยนี่ซื้อได้โลกต่อไป
เยอะ
เจ้ากบเจ้ากบเจ้าเลียนเจ้าเลียนมาดูนี่สิตรงนี้มีที่อัพตัวด้วยเว้ย
ตรงไหนอ่ะ
ไปตรงไหนนี่
นี่ตรงนี้เลย shop น่ะ
อ๋อนี่ shop นี่ทุกคนครับจะใช้เพชร up ได้นะก็จะตรงนี้ก็จะรับเพชรมากขึ้นรับพลังงานมากขึ้นอะไรประมาณนี้ใส่สัตว์ได้มากขึ้นโอเค
ไหนๆก็เข้ามาแล้วขออัพเลยละกัน
และตรงนี้ก็มี rank ด้วยไงเป็น rank yellow อ๋อเป็นเหมือนว่าที่คาดเชือกนะอันนี้ผมจะ rebirth ทุกคนแล้วก็จะพันเพชรนะมา up อันนี้ได้รับพลังงานมากขึ้นแล้วกันนะโอเคเยี่ยมและนี่คืออะไร master อ๋อใช้เพชรหนึ่งทีไว้ในการคูณพลังงานเว้ย
โอ้โห
โอ้โหย
หรือว่าเราจะสามารถที่จะเติม Robux เพื่อเอา special master นี้ได้นะเก้าสิบเก้า Robux เองไงได้คูณหนึ่งเติมเลยคลิปนี้ฉันรวย
เฮ้
ว้าว
ย
เติมไหม
เอ้ย
อ่ะลองไว้มาเปิดสัตว์หน่อยทุกคนครับเปิดสามตัวเปิดสามตัวได้ไม่ต้องเติมมา
เฮ้ย
ไม่ดี
เฮ้ยโคตรดี
นี่ฟองนี้แค่แปดร้อยเพชรเองเนี่ย
นี่ใส่เลยทุกคนครับใส่ได้สุดๆสามตัวนะโอเคแล้วเราสามารถใช้นี่ได้ด้วยตัวซ้ำนี่ rebirth
นี่เจ้ากบดูซะ ไข่คนละระดับกันเว้ย
ว้าว โอ้สัตว์นายดูเท่มาก
เฮ้ย
เป็นธรรมดานี่มันตั้งแปดร้อยเพชรนะ
อ่าเดี๋ยวสุ่มบ้าง เออข้อดีคือสุ่มได้สามตัวแบบไม่ต้องเติมเนี่ยแหละดีมากเลยเกมนี้ทุกคนอย่าลืมมาเล่นเยอะๆนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่อันนี้ออกไป เพิ่งใส่เมื่อกี้ต้องเอาออกแล้ว
<laughs>
โอ้โหนี่มังกรในระดับ epic เลยเหรอเจ้ากบ
เออ
ไปเออตัวนี้ epic นี่หว่าทุกคนผมจะมาใช้นี่ทุกคนครับ Triple Power นะไม่รู้ว่าได้มาตอนไหนโอเคอะใช้เลยทุกคนโอ้เกมนี้เล่นเทพเร็วมากปกติกบเล่นหลานเล่นเกมอะไรจะไม่ค่อยเทพเท่าไหร่นะ เออแต่นี่ดูเทพอะดูเทพเร็วนะทุกคนครับ
<laughs> นี่แป๊บเดียวก็ได้แบบโอ้โหตีได้แบบเยอะ
อะไรจะพูดอะไร
ฉันกำลังจะบอกว่าเราตีกันแค่แป๊บเดียวมันก็ได้เยอะแล้วว่ะเดี๋ยวเนี้ย
โอ้โหและสัตว์นี่เต็มเลย โอ้โห
<laughs>
อึดอัดมากเลยนี่
ฉันเก็บพลังงานถึงล้านหนึ่งแล้วเว้ย
ว้าว
ว้าว
นี่แสดงว่าฉันสามารถเปลี่ยนเป็นสายเหลืองได้สินะเนี่ย อาจา เออ rebirth แล้วสูญเสียทุกอย่างเลยเพชรก็สูญเสีย
เอ้ยถ้างั้นเดี๋ยวฉันมาอัพเกรดนี่ก่อนเอาเพชรอัพเกรดนี่ก่อนตัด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 แพงอยู่นี่อันนี้
หอย
โอเค อันนี้ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนนี่แล้วทุกคนครับ เว็บเป็นเหมือน rebirth ใหม่แล้วก็เก็บใหม่แบบนี้นะครับ เรียบร้อยโอ้ได้เพชรมาหนึ่ง เอ็ม เลยอ่ะ
ว้าว
เฮ้ย
ผมจะมาทำการไปโลกใหม่นะทุกคนโดยการซื้ออันนี้เรียบร้อยอันนี้ซื้อได้ไหมยังไม่ได้อ่ะฉันจะไป ocean กันแล้วกันไว้เจอกันใหม่
ฉันไปด้วยจะเกิ
ไม่ไปด้วย
บ
โลกนี้ก็จะมีสัตว์ให้สุ่มนะครับเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะมีแต่สัตว์ให้สุ่มมามันเหมือนเกมออกกำลังกายที่เราเคยเล่นนะเอาจริง
เออ
แล้วก็จะทำการใส่ตัวที่ดีที่สุดไปพลังหกสิบเลยเว้ยมา rebirth ตรงนี้เดี๋ยวฉันขอกลับโลกเดิมก่อนนะเพราะว่าจะไปทำการอัปเกรดนะ อ่ะอัพไปแล้วก็อัพเพชร โอเคกดไปไม่ได้แล้วอัพวันนี้แล้วกันทุกคนใส่สัตว์เพิ่มได้นะครับอ่ะไม่มีเพชรโอ้มันใช้ร้อยห้าสิบนี่หว่า
เจ๊
ร้อยห้าสิบ เอ็ม
<laughs>
ใช้โคตรเยอะเลย
เออแล้วก็อันนี้โอเคครับ
ไอ้พวกนาย
อะไรเอเลี่ยน
ฉันไปสายเขียวกันนะ
เฮ้
เอ้
ย
ย
โอ้โหย
ลาก่อน เมา
ดู
โอ้โห
ดูหัวเลย
เออ
ไอ้โลกต่อไปจะซื้อได้แล้วว่ะโอเคจะซื้อเลยแล้วกันนะอันนี้ลองไปดูดิทุกคนเป็นภูเขาไฟนะวันนี้ไข่ใช้ห้าหมื่นนะลองสุ่มดูเอาไข่ที่ดีขึ้น โอ้ไข่สวยมากคอมอน อันนี้โอ้มีแรมาหนึ่งอัน เอาล่ะแล้วก็มาใส่สัตว์ที่ดีที่สุดทุกคนพลังโคตรเยอะหกร้อยเจ็ดสิบ
ว้าว
เอ ย
โอเคทุกคนเอาสัตว์ซ้ำมาใช้นี่นะครับ ตัวนี้ใช้นี่โอเคใช้นี่ได้เอาล่ะทุกคนครับไปสายเขียวกันเลยดีกว่านะ ไม่ เรียบร้อยต่อไปสายฟ้าเป้าหมายเราเอางี้ไหมเราจะมาซื้อด่านตรงนี้ให้หมดเว้ย
เออ
โอ้โห
เออแล้วเราก็ไปสุ่มไข่ตามแต่ละโลกนะทุกคนประมาณนั้น ตอนนี้ฉันมีเพชรร้อยเอ็มแล้วจะซื้อรัวๆเลยซื้อทุกอันเลย อ้าวไม่พอแล้วตัง
รู้สึกว่าตรงรูปแบบ forest น่ะจะมีเขียนคูณห้านินจิสึด้วยนะเว้ย
ไปเดี๋ยวฝึกคูณห้าเหรออ๋อนี่ไงมีให้เราฝึกตรงนี้เว้ยเฮ้ยว้าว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 ดีดีตรงเนี้ย
ไม่จริงอ่ะ เฮ้ย
ฝึกวิ่งปาเป้าจ้าจึบจึบจึบเออ
เอ้ยเออเทพเทพ เอเลี่ยนไม่มาเหรอเอเลี่ยน
ฉัน rebirth อยู่นะเอ้ยไม่ใช่ rebirth สิฉันเปลี่ยนแรงแล้วตอนนี้ฉันไปสายฟ้าแล้วเว้ย
โอ้โหนายเปลี่ยนบ่อยจังมา
โอ้โห
เออเปลี่ยนไวจริงๆเลยฉันนี่
แต่ว่าแบบนี้เราอาจจะไม่เล่นนานนะทุกคนเพราะว่าถ้าเล่นนานไปมันจะเทพเกินไงทุกคนผมไม่อยากเทพเกิน
เอ
เออ้
ยพูดได้ถูกใจมากเลยเจ้าเกิบ
เออเทพเกินไปมันก็น่าเบื่อนะ
พลังงานนี่แบบว่าโอ้โห billion เลยว่ะตอนนี้ฉันมี
ฉันขอเอาเพชรไปสุ่มสัตว์โลกแคนดี้ก่อนนะเว้ย
โอเคส่วนฉันจะมาซื้อนี่ซื้อนี่เอาล่ะตอนนี้คือผมเก็บเพชรได้สิบเจ็ด billion แล้วทุกคนครับซื้อแบบนี้ได้แล้วนะโอเคได้เสิร์ชแล้วก็เราจะทำการสุ่มไข่เลยไปโลก candy กันมาดูไข่ในโลกนี้สิกี่บาทวะนี่สองแสนห้าโอ้ยจิบเหลือเกิน แหมสุ่มไปทุกคนครับโอ้ epic rare Uncommon Common นะนี่ โอเคทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาใส่กันดีกว่านะครับดูพลังโจมตีซิเอา สองพัน เลยเหรอว้าวแล้วก็เดี๋ยวไปโลกต่อไปคือเป็นไซเบอร์ตรงนี้ทุกคนครับโลกหุ่นยนต์ พลังของตัวนี่คือ ห้าพัน เลยนะโอเคเยี่ยมเดี๋ยวไปดูโลกสุดท้ายทุกคน desert โลกทะเลทรายนะครับราคาสุ่มคือห้าสิบล้านเพชรโอเคสุ่มดูดิ ไข่โคตรน่ารักไง
<laughs>
เออเป็นเหมือนคาร์บอยสุ่มแค่นี้ก่อนนะครับถอดออกแล้วก็ใส่อันใหม่เอ้ยพลังโจมตี สองหมื่น ไว้
โอ้โห
เอ้ย
ดูเป็นสัตว์ที่น่ารักนะแต่ว่าพลังโจมตีโคตรแรงเราจะมา rebirth ตรงนี้ทุกคนครับแล้วก็ใช้เพชร up อันนี้ให้เต็มทั้งหมดดิ นี่เอาให้เต็มเอาให้เต็ม นี่ โอเค อ่ะ นี่รวยเอาไปให้เต็ม โอเคมีเต็มอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สองขาดสามอันที่ยังไม่เต็มนะ
แสดงว่าตอนนี้เจ้ากบก็ใส่สัตว์ได้เยอะแล้วนะสิ
ใช่น่าใส่ได้เยอะ
นายใส่ได้สูงสุดกี่ตัว
ใส่ได้เพิ่มเป็นหกตัวเลยเว้ย
เอ้ย
โอ้โห
นี่ไง อันนี้ก็ สิบห้า บี เอง ห้าสิบ บี เรียบร้อยแม่งทั้งหมดสามอันแล้วเหลือแค่สองอันนี้เพชรกับพลังงานตรงนี้แต่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละนี่ rebirth ใหม่แล้วติ๊บโอเคอันนี้ทุกคนเอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะถ้าเกิดว่าอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถเล่นได้เลยทุกคนครับเดี๋ยว map ผมจะทิ้งไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ แล้วก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
สงสัยฉันฝึกเสร็จนี่ฉันต้องไปนวดแล้วแหละโอ้โหคอเคล็ดหมดแล้ว
เออ
<laughs> ไม่ไหวปวดคอ